สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูเพียงตะวันวิทยาวิโรจน์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้ขึ้นบทใหม่นะคะ บทที่สี่ เรื่องจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ก่อนจะไปเรียน เรามาเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทนี้กันก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้แล้ว นักเรียนสามารถ บอกจำนวนของสิ่งต่างๆ และแสดงสิ่งต่างๆ ตามจำนวนที่กำหนดได้ อ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ได้ เปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนในหัวข้อการนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันค่ะ แต่ก่อนจะไปเรียน เราไปฟังเพลง การนับจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันก่อนนะคะ
มาเรามานับเลข นับเลขนับเลขเรามา เรามานั่งนับเลข เอาสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอาสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ มาเรามานับเลข นับเลขนับเลขเรามา เรามานั่งนับเลข เอาสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เพลงการนับจำนวนสนุกไหมคะ วันนี้ก่อนจะไปเรียนนับต่อนะคะ เรามาทบทวนจำนวน หนึ่งถึงสิบ กันก่อนนะคะ นักเรียนลองดูภาพที่คุณครูให้นักเรียนนับนี่นะคะ เป็นภาพดินสอค่ะ เรานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเมื่อครบสิบนะคะ คุณครูเอาดินสอมามัดรวมกันเป็นหนึ่งมัดนะคะ มีดินสอสิบแท่ง มัดรวมกันเป็นสิบแท่ง มัดได้หนึ่งมัดหรือหนึ่งสิบค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตนะคะ ดินสอสิบแท่งนะคะ คุณครูเอามามัดรวมกันนะคะ หนึ่งมัดหรือหนึ่งสิบนั่นเองค่ะ ทีนี้ เรามาดูการนับจำนวนต่อจากสิบกันนะคะ ค่ะนักเรียนเมื่อกี้เรามัดรวมสิบแล้วนะคะทีนี้เราจะเริ่มนับจากต่อจากสิบกันนะคะ ดินสอหนึ่งมัดหรือหนึ่งสิบนั่นเองนะคะเพิ่มดินสออีกหนึ่งแท่งค่ะ สิบเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดค่ะนักเรียน สิบเอ็ดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่เพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้า หนึ่งเป็นสิบหก สิบหก เพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบแปด สิบแปดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าเพิ่มอีกหนึ่งเป็นยี่สิบ เมื่อครบยี่สิบนะคะดินสอที่เป็นแท่งนั้นคุณครูมัดรวมกันเป็นอีกมัดหนึ่งนะคะรวมเป็นสองมัดนะคะ มัดก็คือสองสิบหรือยี่สิบนั่นเองค่ะนักเรียนเราจะเริ่มนับจากสิบไปทีละเพิ่มทีละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนคุณครูมีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนสังเกตภาพนะคะ ในภาพนะคะเป็นขนมปุยฝ้ายหรือขนมถ้วยฟูค่ะเป็นขนมมงคลนะคะทั้งคนไทยและคนจีนนิยมเอา ใช้ในงานมงคลนะคะ มีขนมปุยฝ้ายใส่ในถาดแล้วก็วางเรียงข้างนอกด้วยค่ะนักเรียน ทีนี้ในถาดนั้นมีจำนวนสิบนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับต่อจากสิบกันนะคะว่า นักเรียนลองดูว่าภาพที่หนึ่งเนี่ย ใบบัวเขาจะนับได้เท่าไหร่มานับพร้อมๆกับใบบัวนะคะ สิบแล้วก็สิบเอ็ด สิบสองสิบสามมีขนมปุยฝ้ายทั้งหมดสิบสามชิ้นค่ะนักเรียน นะคะมาดูภาพต่อไปกันนะคะ มีขนมปุยฝ้ายเท่าไหร่นับต่อจากถาดในถาดมีสิบนะคะนักเรียนสิบแล้วก็สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า มีขนมปุยฝ้ายทั้งหมดสิบห้าชิ้นค่ะ ต่อไปนะคะ มีขนมปุยฝ้ายเท่าไหร่เอ่ยสิบแล้วก็สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดมีขนมปุยฝ้ายสิบแปดชิ้นค่ะ เรามานับ และบอกจำนวนสิ่งของกันต่อนะคะนักเรียนมาดูภาพกันค่ะ ในภาพนะคะยังเป็นขนมปุยฝ้ายอยู่นะคะ ขนมปุยฝ้ายในถาดกับที่วางอยู่ข้างนอกเรามานับจำนวนที่วางอยู่ข้างนอกนะคะสิบแล้วสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ามีขนมปุยฝ้ายสิบเก้าชิ้นค่ะนักเรียน มาดูภาพต่อไปนะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ยลองนับดูซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มีขนมปุยฝ้ายทั้งหมดเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะ ขนมปุยฝ้ายยี่สิบชิ้นนั่นเองค่ะนักเรียน ไม่ยากเลยนะคะนักเรียนการนับจำนวนตั้งแต่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบ เรานับเพิ่มทีละหนึ่งนะคะเพิ่มเพิ่มครั้งละหนึ่งละหนึ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะนักเรียน วันนี้เราได้เรียนรู้การนับจำนวนนะคะสิบเอ็ดถึงยี่สิบไม่ยากเลยนะคะนักเรียน เรามาดูว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ เป็นอย่างไรบ้างมาอ่านพร้อมๆกับคุณครูนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือจำนวนสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เป็นจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งตามลำดับโดยนับต่อจากสิบนั่นเองค่ะนักเรียน คุณครูหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดต่อนะคะพบกันใหม่คราวหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ